คำเตือนก่อนจะดูคลิปนี้ต้องฟังก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นการสอนรับหรือการ spoil ของฟรี ยู จี ซี Limited ซึ่งมีความไม่แน่นอนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวันที่เวลาและลิงก์ต่างๆ หากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆพี่แป้งจะมาอัปเดตให้น้องๆนะคะเฮ้ยมังกรตัวใหญ่เวอร์สีชมพูสุดน่ารักพี่แป้งอยากได้อีกแล้วอยากได้ดูชิ้นเลยงงมาก เป็นของฟรี ยู จี ซี Limited นั่นเองนะคะทุกคนบอกเลยว่าเฮ้ยแกอยากได้มูเมน่ารักชะมุดเลยเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะหมุนตัวนิดนึงว่าเฮ้ยแกพอมันอยู่ด้านหลังแล้ว feel แล้วฉันเป็นมูหลานแล้วหนึ่งเออแอเรียลก็สู้ไม่ได้หรอก ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้เด้อก่อนจะไปรับชมกันต่อกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่แป้งชมเพื่อไม่พลาดของฟรีนะคะ ซึ่งมีข่าวหลุดออกมานะคะว่าเขาจะมาแจกในตอน เจ็ดโมงเช้านะคะของวันที่ หก เดือนมิถุนายนนั่นเองค่ะ ซึ่งสต็อกการแจกยังไม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะมาอัปเดตให้แน่นอนนะคะใต้คลิปนี้หรือใน Open Chat และ Discord ของพี่แป้ง อย่าลืมเข้ามากันนะคะ จะได้รู้ก่อนใคร เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย